สวัสดีจ้า
คุณอยู่ในช่องอืมอืมฮ่า
อีดอกเหมือนจะอ้วกเลยอ่ะ
จังหวะมันต้อง จังหวะมันต้องใหม่
วันนี้นะคะเราสองคนนะคะ
ๆเธอ ไม่
ก็กลับมาอีกครั้งนะคะ
มันน่ากลัว มันน่ากลัวเกินไปที่มันจะ
ทำไมมันคือไมค์ฉัน มันคือไมค์
ไม่มันไม่ไม่เธอ
มันคือไมค์ฉัน อ่ะ วันนี้นะคะ เราสองคนจะกลับมา react อีกแล้วนะคะ เพราะว่าเราช่องเราไม่มีอะไรลงมาสักพักนึงแล้ว ก็เลยต้องหาอะไรทำแหละ ซึ่ง
ใช่
ก็
ไปเจอไปเจอ
เมื่อวานนี้มี เอ่อ ปล่อยมาหนึ่งเพลง จากเอ่อชื่อว่า
อืม
SOMI SOMI คุณ SOMI ไม่รู้ว่าหลายคนรู้จักหรือเปล่า
คุณโซมิ
เพราะว่าเป็น เป็นน้องใหม่ใน ใน ใน วาย จี แล้วกัน แต่เพราะว่าในวงการบันเทิงเกาหลีเขาก็ไปตะลุยประกวดมาหลายที่หลายทางอยู่
เออ
เคยแบบอยู่ เคยไปแบบเฉียดไปทาง เจ วาย พี มาสักพักหนึ่ง แล้วก็แต่สุดท้ายแล้วก็มาลงเอยที่
ใช่
วาย จี ก็มาอยู่ในนามของ SOMI นะคะ อยู่ภายใต้ของ The Black Label ซึ่งเป็นค่ายลูกของ
อุ๊ย
วาย จี
Black Label เหรอ
ใช่มันเหมือนเหล้าไหม
ฉันหิวฉัน
ฉันหิว ฉันเปรี้ยวปาก
ฉันขอ
ฉันอยาก
ฉันมีฉันมีมิกซ์ฉันมีมิกแล้วอ่ะ
ฉันอยากซด เออ นั่นแหละ ซึ่งเมื่อวานเขาก็ปล่อยเพลงมา ชื่อเพลงดำดำ เห็นไหม
เออ
แบบสำเนียงไทยเลยดำดำ ก็แบบ
ดำดำ
เป็นเพลงของเป็นสาวผิวสี
ยังดำยังดำดำ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
นั่นแหละ เลยก็เลยมาชวนพี่มิวว่าแบบ
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเออเป็นยังไงเพราะว่า
มันจะปังไหม แต่ว่า
ฉันเห็นตัวอย่างเบา
ฉันน่ะแอบดู ฉันแอบดูไปนิดนึง ตอนฉันแอบดู teaser ไปนิดนึง ฉันเห็นว่ามันปัง ฉันก็เลยบอกว่าพี่มิว เราต้องทำ เพราะว่าแบบมันคือ มันคือสายเลือดของ วาย จี คนหนึ่งเหมือนกันเนี่ยโซมิเนี่ย
ๆใช่ อ่าไปดูแต่ว่าดู
ไปไปไปดูเอ็ม วี ก่อนไป
ดูตัวอย่างแล้วดีอยากเต้นตามอ่ะ
ดีอยู่
น้องลินซี่ขอตั้งชื่อให้ละกันเพราะว่าเด็กฝรั่งต้องชื่อนี้
거울 앞에서 또 연습해 두 눈을 크게 떠
เลิศ
이런 표정을 난 좋아해.
เอวอะเอวไม่หักหรอ
นางเป็นลูกครึ่งนี่ นางเป็นลูกครึ่งใช่ไหมหน้าเหมือนตุ๊กตา
ทำไมลูกครึ่งเกาหลี
난 더
มากเลยอะ
แคนาดา
연약해 정초해 보일까 안 꾸민 듯 꾸며보곤 해.
เลิศเลิศ
여자의 마음을 너무 몰
หน้าเหมือนตุ๊กตาเลยเธอ
라 너
หน้าเหมือนโรเซ่ เหมือนกันนะ
Let me just say it now.
เหมือนไหม ผมสีบอลน่ะตุ๊กตาบาร์บี้อ่ะ
두려운 내 모습까지 감싸 안아줘.
หวัดดีจ้าไอ้หนุ่มเอเชีย
โอเค
네 머리 꼭 대기에서 춤춰 you dumb dumb.
ไม่เกรงใจโรงเรียนเลย เอว อีดอกกลัวเอวหักมาก
เฮ้ยดีท่าดี
กลัวเอวหัก
ท่าดีมาก ดีมาก
잔머리 굴리지 말고 Let's play dumb dumb dumb.
ไม่ได้ฉันทำไม่ได้
원래 많이 못 먹어요. 양이 적어 서 yeah.
ลินซี่
벌레는 절대 못 잡아요. 너무 무서워. Nah, I ain't got time for that. Try to act the part and rewind it back over and over.
แก้วเสียงนางอะเวลาแรป อะนางมีความ เสียงเหมือนลิซ่าเหมือนกันนะ
Show's over. Take believe it's make love or make believe.
ลองฟัง ดีๆ
여자의 마 음을 너무 몰
เสียงขึ้นจมูกเหมือนลิ
เออ
เว้ยนี่เหมือนโร
라
โอ้ยชุด
เซ่เลยไม่ไหว
너 Let me just say it now.
ชุดดีอ่ะ แต่ว่านางก็มีความเป็นของตัวของตัวเองแบบมันจำได้นะ
차 가운 내 모습 까 지
แบบว่า
เออ
감싸 안아줘.
หน้าตาหน้าเนอร์
난 네 머리 꼭대기에서 춤춰 you dumb dumb. 난 네 머리 꼭대기 에서 춤춰 you dumb dumb.
ท่าได้อยู่นะ
ได้ดิ
ท่าแบบบทท่าบทอยู่นะ
어 다시 들었다 는 내 생각 을 이게 다 널 위한 거야 dumb dumb dumb. 순수한 내 눈빛 보고
เพลงดีอ่ะฉันชอบ
말고 Let's play dumb dumb Let's play dumb dumb.
โอ้ยหุ่นแรง
Let's play dumb dumb dumb.
เอ็ม วี มีความเป็นฝรั่งฝรั่ง
เออ
แบบ high school
Hey dumb dumb 이제 애쓰지 않아도 Tell me that I'm the one one. Hey dumb dumb 네가 사랑에 빠진 건
แล้วแบบเอางี้แล้วอยู่คนเดียวเป็นทุกอย่างเลยนะ main ร้อง
ใช่
main rap main เต้นไม่เหนื่อยได้ไงอ่ะ
เอาอยู่
춤 춰 you dumb.
เอาอยู่ทั้งหมด
เยอะไรนะเยลินซี่เหรอเธอตั้งชื่อนางเยนี่ว่าอะไรนะเยเด็กเยลินซี่
เยลินซี่เออ ลินซี่ไม่รู้มันเห็นหน้ามันต้องชื่อลินซี่อ่ะเยส้มโซมี
เยโซมีเยส้มโซมี เอาผมร่วง <laughs> ล่าสุดผมร่วงเมื่อกี้ <laughs> ใครกระตุกวิก mood tone กลิ่นของเพลงนี้ก็คือก็คือกลิ่นของ วาย จี ของคุณเท็ดดี้อ่ะคือได้คือคุณทำทำเพลงถูกเพลงให้แบ็คพิงค์
เออ
ยี่สิบเอ็ด
แล้วฉันรู้สึกว่าพอยิ่งบวกกับความเป็นเป็นลูกครึ่งของนางอยู่แล้วอะแล้ว เอ็ม วี มันทำออกมาในสไตล์เนี้ยก็คือไม่ drop หมายถึงว่าขนาดมีฝรั่งหัวฝรั่งหัวทองมาประกบอะนางก็ยังสู้ตายเหมือนกันคือมันมีความเป็น
ไม่ดอก
high school ไงก็เลยแบบแล้วเพลงดีอะไรดีมันดูอินเตอร์มันดูเป็นแบบ
เออ แต่ชอบท่าฉันชอบท่าฮุกที่สุดท่าฮุกตอนแรกที่ฉันดูอ่ะฉันแบบอีดอกกลัวเอวน้องหักมากเพราะเอวน้องอ่ะเอวแบบเอวแบบแค่เนี้ยเอวแค่นี้เลยค่ะ
เอ็มสิบ
บางแค่นี้เลยค่ะ
เอ็มสิบสามสิบสาม
เหมือนเป็นซี่เหมือนเป็นซี่โครงแล้วเป็นหนังเลยอ่ะไม่ได้มีตับไตไส้พุงอะไรเลยอ่ะเหมือนไม่เคยกินไม่เคยกินอะไรมาก่อน
เธอรู้ไหม เอวน้องอ่ะขนาดเท่าอันนี้ต้นกระบองเพชรนะน้องบองน้องบองที่อยู่หน้าเธอ
เท่าอะไร น้องบองใช่นะแต่น้องบองนี่พูดไม่ได้ค่ะเป็นแบบใช้อย่างอื่นได้อย่างเดียว
<laughs>
เฮ้ยแต่เลิศแต่เลิศ
ดีดีชอบมากชอบมากเพราะว่าฉันชอบท่อนฮุก
แต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าเป็น
อืม
เออท่อนฮุกดีแล้วก็ ดี เอ็น เอ เพลงนี้ก็คือยังเป็น วาย จี แหละถึงถึงแม้ก็ถึงแม้จะแยกออกมาเป็นค่าย The Black Label แต่ว่าสุดท้ายแล้วคนทำเพลงก็คือคนทำเพลงเดียวกับ
เออ
Blackpink ยี่สิบเอ็ด เอยอะไรเอยอะไรเงี้ย
จริง
มันก็ยังมีกลิ่น
แล้วอืม
วายจีอยู่
แล้วแล้วจากที่แบบว่ารู้มาคร่าวๆแอบไปอ่านมาก่อนหน้านี้คุณยายโซมีเขาว่าเขาก็ก็คือเดินทางมาพอสมควรแบบว่าทั้ง
ก็เป็นสายประกวดสายแบบชิงช้าสวรรค์มาก่อนเคยไปชิงช้าสวรรค์เอยไมค์ทองคำเดอะสตา
ประกวด รายการใหญ่ๆ ใช่จน เคยไปไมค์ทองคำ ศึกวันดวลเพลง
ร์เออแล้วก็
ชุมทางเสียงทอง
เนี่ยวนวนนะแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ไปเดบิวต์อยู่ที่ วาย จี
โอเคฟังนะผ่านชุมทางเสียงทองนะ
ก็จะก็สนับสนุน <laughs> เออเออเฮ้ยแต่สไตล์นางนะสไตล์นางแบบสไตล์นางเก๋นะคือสไตล์นางเป็นแบบสไตล์
เออ
วาย จี เลยที่แบบ วาย จี จะเน้นแบบผู้หญิงที่ไม่ใช่แบบไม่ค่อยจะเป็นเกาหลีจ๋าแต่จะเป็นเกาหลีที่มี character อะเยอะอย่างเงี้ยเป็นเกาหลีที่แบบอินเตอร์ที่แบบเป็นลูกครึ่ง
อินเตอร์หน่อย เออคือแล้วมันสำถ้าสำหรับเพลงนี้นะมันมันมันแบบไม่ได้บ่งบอกว่าชี้ไปทางว่าฉันเป็นเท่หรือเซ็กซี่อะไรเงี้ยมันรวมๆอ่ะ
เออ
มันทั้งเท่มันทั้งแข็งแรงอยู่ขี้เล่นแล้วก็แบบนะเด็ก
มันเป็นแบบขี้เล่นขี้เล่น น่ารักแต่นี่ขอดูภาพไปด้วยแล้วกันแต่อย่างที่ฉันบอกฉันว่าแบบฉันว่าเสียงนางบางช่วงตอนแรปอะมีความแบบเสียงเหมือนลิซ่าเธอต้องเธอต้องลองไปฟังเพลงเพลงอะไรวะเพลง
ๆเนี่ย เออ
Birthday มั้งเพลงแรกที่นางเดบิวต์ออกมาช่วงแรปอะ
อืม
เสียงแบบเสียงคาลิซ่าเลยเว้ยเสียงขึ้นจมูก
เอางี้ เธอหาว่าฉันไม่เคยฟังฉันจะร้องให้ฟัง
อ่ะเธอลองมาเพลง Birthday
Happy birthday to you Happy birthday แรปอย่างเงี้ย Happy birthday Happy birthday อย่างเงี้ยเลย <laughs>
อีดอก
แต่นางก็เป็นนางก็อ่ะจริงๆเป็นน้องใหม่ในวงการเพลงเกาหลีเหมือนกันใช่ปะ
ไปเรื่อย น้องใหม่ก็น้องใหม่ก็ถือว่า
ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
น้องใหม่มันก็ นะก็อย่างที่บอกนางเดินสายประกวดมาเยอะแต่ว่าเป็นน้องใหม่ในในเครือ
อาจจะไม่ได้สดขนาด เออ
วาย จี แล้วกันใน Black Label ก็แบบเป็นน้องใหม่เพิ่งเดบิวต์ได้นี่เพลงถ้าถ้าไม่ผิดนะคุณผู้ชมอันนี้เป็นเพลงที่สามเออซึ่งเพลงที่สองเยี่ยวเพลงที่สองเปรี้ยว
เออเออเออ อืม เพลงที่สองเยี่ยมเพลงที่สามคือขี้แตก
ดูไหม ฉันโหลดมานะฉันโหลดมานะดูไหมดูหน่อยไหมแวะดูหน่อยไหมเออเออเพลงที่สองชื่อเพลง
เอาสิดูสิมาสิ อ่ะได้สิได้สิ ไหน ไหน
What You're Waiting For
เขาก็มา
ฉันชอบฉันชอบ
มาเยี่ยมเยือนช่องเราเป็นครั้งแรก
เออเอออ่ะไปดูเพลงเดี๋ยวเราให้ดูเพลงที่สองนะคะเดี๋ยวเราจะมาขอดูอีกสักหนึ่ง
เยี่ยมเยือนช่องเราอ่ะ
너 때문에 그래. 애꿎은 전화기만 워지잖아.
สวยเนาะ
잘해주
วาย จีเขา
อืม
지 난 말 던 가
ขยันคัดหน้าเขาคัดหน้าได้ดีมากอะ
남 주긴 아깝지만 갖기 싫은 지
แล้วความสาก็คือแบบกับหน้าก็คือ
굳이 이해는 안 할게.
ปัง
날 향한 미소가 야 속해.
เลิศ
자꾸 그렇 게 쳐다보지 마.
เปรี้ยวเยี่ยว
เยี่ยม
오늘은
อย่าเอาโพสต์อิทไปแปะ
모 른 척 못 하 겠 어.
ห้องน้ำเยอะขนาดนั้นมันเปื่อยมันโดนน้ำ
이젠 솔직히 말해줘.
ใครใคร สั่งใครสอนหนวดแปะ
Just tell me what you waiting for. Baby, I've been
เอ
โว้ว
อเขียนเตียงไปเลยลูก
You want this time I'm faded. 매일 밤 I'm drunk and wasted. Tell me what you waiting for. Baby, you already know just how I feel about you.
เพลงฝรั่ง
Got me doubt you.
ฝรั่งเลยเนาะ
จังหวะ
You waiting
จังหวะคือฝรั่งเลย
อุ้ยชอบชอบชอบซีนเมื่อกี้
what you waiting 내가 아니라면 슬퍼지잖아. Miss you right. I paint
เอางี้สวยขนาดเนี้ยทำไมปล่อยห้องรกขนาดนี้ก่อน
눈 이 생각해봐 대답해봐 어
จริง
หนูผู้ชายมาห้องอาจจะอายเขานะลูก
쩔 거 야. 너 때문에 지새 맘이 몇 개. 왜 모른 척
แล้วแปะอะไรเต็มห้องแม่ไม่ว่าหรอ
해 Tell me baby why. 오 늘은 애써 밝은 척 못하
จริง
อะไร
겠 어.
ชิวแมว
이 젠 솔직히 말해줘. Just tell me what you waiting for.
โว้ ว
Baby, I've been waiting for
เพลงนาง เติร์ดอยู่ นะ
You all this time I'm faded.
เออเออเออ
매일 밤 I'm drunk and wasted. Tell me what you waiting for.
ชุดขับรถแมคโครดีอ่ะชอบ
Baby, you already
เอ อ
เนี่ย
know just how I feel about you and why you got me doubt you. Tell me who you waiting for. Waiting for love.
เลิศ
พังหมดบ้านเบิ้ลพ่อแม่ไม่ด่าเหรอลูก
나 홀로 너만을 위 한 춤 을 추 지 마.
พังเพราะว่านี่ให้เพื่อนเข้ามาปาร์ตี้
จริง
Too far 끝을 모를 만큼 원해. How badly I need you. 아, 아.
คานิวัลไป
<laughs> จริงต้องแบบใส่คือแบบไฮอภาพรอ่ะไปแผ่ข้างหลังอะตอนนี้
เออ เพลงเพลงมาดูแบบต้องสะบัดขนนกอ่ะ
นะมันดูแบบเฟสเวอร์อ่ะ
Oh my, my, I'm falling over you. So tell me what you gonna do. You know I'm all you got to lose. Oh my, my, I'm falling over you.
Quality วาย จี อ่ะเนาะวาย จีคุมอ่ะ
So you do what you gotta do. I know I'm all
นางโชว์อยู่บนนั้นเหรอแล้วเพื่อนนางเต้นอยู่ข้างล่างเหรอ
ใช่เพราะฉะนั้นไม่สนใจอะไรเลย
ปัง
โอเค
ไปโอลิมปิกโตเกียววิ่งไปถึงนู่นเลย
โอลิมปิกลูก ไป
ไปลูกวิ่งอีก
เท็ดดี้เนี่ยเท็ดดี้เป็นคนคุณเท็ดดี้เขาเป็นคนทำเพลง
เออ
เลิศฉันชอบฉันชอบนะ เพราะว่ามันอย่างที่บอก
ฉันชอบนะฉันชอบนางแล้ว
มันมีกลิ่นมันมีมันยังคงมีกลิ่นสไตล์ที่ฉันชอบอยู่คือฉันชอบสไตล์ วาย จี อยู่แล้ว ถึงแม้ถึงแม้จะแยกออกมาเป็นอีกค่ายหนึ่ง
อืม
แต่มันก็คือ วาย จี
ฉันชอบในความความสามารถแล้วก็หน้ามันดูแบบหน้าตาดูไม่เบื่อดูเป็นแบบ
เออดูไม่เบื่อดูแบบ
เป็นลูกครึ่งสวยอินเตอร์เออแล้วก็หุ่นเหินอะไรมันดูแบบว่า น่ามองหน้าหน้าเพ่งพินิจเธอนึกออกปะ
แล้ว เออหน้าคือหน้านางแบบมี แบบเป็นคนที่หน้าจำง่ายหมายถึงว่าแบบถ้าคนที่แบบ
เออ
อะอย่างเราอะดูถ้าผู้หญิงแบบไปยืนสิบคนเงี้ยอะอย่างเงี้ยเด่นคือหน้ามี character อะ
เออ ใช่ใช่
เออ
มองให้เป็นลูกครึ่งก็ยิ่งฝรั่งเข้าไปใหญ่เลยอะแต่ถ้าผ่านๆแบบเออก็ก็สวยโดดเตะตาขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืม
ชอบชุดเชิ้ตสไตลิสต์หมายถึงการวางนางให้ออกมาเป็นอย่างเงี้ย ได้นะ
เออเออแต่ฉันอะฉันไม่ได้หาข้อมูลนะว่า
จะได้จริตกระเทยนะ
The Black Label อะแยกออกมาเป็นค่ายเนี่ยคือถ้าคุณผู้ชมคนไหนรู้ว่าแบบเล่าให้เราฟังทีว่าแบบคุณเท็ดรู้รู้แค่ว่า The Black Label อะคือผู้เขาเรียกว่าอะไรอะ ซี อี โอ หรือว่าเจ้าของอะคือคุณเท็ดดี้เท็ดดี้ที่เป็นคนทำเพลงให้
อืม
วาย จี อยู่แล้วแต่เราอะไม่รู้ว่าเขาแยกออกมาแล้ว
อ่าฮะ
The Black Label เนี่ยต่างจาก วาย จี ยังไงหมายถึงว่าเขาว่าเขาว่างแบบ เขาวาง character ของค่ายเขาไว้ยังไงเนี่ยไม่ไม่ยังไม่รู้ยังไม่หาข้อมูลใครที่รู้ว่าแบบ
เออเออเออ อืม
มาเล่าให้เราฟังหน่อยเพราะว่าถ้าดูจากตาแบบตาคนปกติก็เราเรายังคิดว่ามันยังมีกลิ่น
กลิ่น
ของ วาย จี อยู่เยอะประมาณนึงเลยมันยังมันคือ วายจีอ่ะที่มันแยกออกมาเป็นแบบ
อืม อืมอืม
ของคุณเท็ดดี้อ่ะก็เลยไม่รู้ว่าแบบเขาแยก
อืมอืมอืม
เขาแยกมาทำเพื่ออะไรเพื่อจุดประสงค์อะไร
แยกทำไมแยกมาทำไมอืม
แต่ว่าก็คือน่ารักแล้วล่าสุดเนี่ยฉันไปดูคือนางคือคุณเอ๊ะจะเรียกว่าคุณว่ะเยโซมิเนี่ยเขาทำแบบเป็นเหมือนเป็นเหมือน
คุณ
vlog สั้นๆอยู่ในช่องของเขาด้วยแล้วก็ล่าสุดนางก็ไปเจอกับลิซ่ามา ก็น่ารัก
อ๋อเหรอ เป็นยูทูบเบอร์สาวเหมือนกันเนาะหนึ่งคน
เอวเออนาง นางสนิทกันก็คือ
เอลสองคนรวมกันอ่ะ เท่าเธอไหม สู้ไม่ได้หรอก
เอางี้เอวสองคนรวมกันก็เท่ากับฉันพนมมืออย่างเงี้ย <laughs> ฉันพนมมืออย่างเงี้ยเท่ากับเขาสองคนยืนหันหลังประกบกัน
สิ่งที่ศิลปินเกาหลีจะสู้อ่องไม่ได้นั่นก็คือรอบเอวนั่นเอง
รอบเอวก็คือรอบเอวฉันเนี่ยมันแบบไปไปสุดแล้วจริงๆคุณผู้ชม ตอนนี้ นั่นแหละแล้วก็ฝากฝากด้วยนะคะเราอันเนี้ยฉันดูโซมีเพราะว่าฉันแบบ คิดถึงแบ็คพิงค์ไงคิดถึงลิซ่ารอรอเดี๋ยวลิซ่าโซโล่จะมาเดือนนี้แล้วก็เลยมาฟังคุณโซโซมิไว้ก่อนเพราะว่าแก้วเสียงมีความแบบลิซ่าเบาๆก็ฟังให้หัดจินตนาการเอาว่าเป็นลิซ่า
เออ เออ ก็ก็ได้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลิซ่าใกล้จะมา <chuckles> ก็เดี๋ยวลิซ่าก็จะมาแล้วเดี๋ยวก็รอดูตัวจริงเสียงจริงแต่ว่าเอาจริงๆก็ยอมรับว่าจริงใจโซมีนางนางเลิศนางก็ปังในแบบของนาง
เรื่อยก็ นางเลิศนางเลิศนางเลิศกระเทยให้กระเทยให้สิบ
เออเออเออ
สิบสิบสิบ
ใช่
ชอบชุดชอบอะไรชอบหมดเลย
สิบสิบสิบ
วันนี้ก็โซ
มีอะไรอีกไหมช่วงเนี้ย
ไม่มีแต่คนอะคอมเมนต์ให้เราทำเยอะนะแต่ว่าแบบก็ยังไม่ได้ทำสักทีคุณผู้ชมขอโทษนะ
แล้วบางทีถ้ามัน ถ้ามันล่วงเลยมา
เราจดไว้หมดทุก
ใช่ถ้ามันล่วงเลยมาบางทีมัน
มันล่วงเลยมา
ยากที่จะกลับไปคุณผู้ชมต้องเข้าใจเราแต่ว่าเราเราจะดูตามแต่ถ้าคือช่วงนี้ก็สถานการณ์ไม่ปกติทั้งทั้งตัวเราที่งานเยอะและสถานการณ์บ้านเมืองต่างๆก็อันไหนทันจังหวะได้ก็มา
จริง เนี่ยแล้วทำไปเนี่ย พอเผลอทำไปคลิปเนี้ยคนดูอยู่ประมาณสองร้อยสามร้อยเชื่อฉันสิเชื่อกูสิ ช่วงเนี้ย
ฉันให้ฉันให้หลักหลักนี้เลย หมื่น
โอเค
ไม่มั่นหน้า
บาทนะเพราะต้องบูท
<laughs> เพราะคนไม่เห็นเนาะ
อ่ะค่ะคุณดูดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราโซอ้วนแล้วก็โซมิวด้วยนะจ๊ะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรอเร็วๆนี้
พวกเราอยู่ในพวกเรามีชื่อวงนะพวกเรามีชื่อวงโซเหมือนกันนะโซเพนีไงพวกเราอะโซเพนี
ชื่ออะไร โซอะไร โอเคฉันโซเพนีฉันโซเพนี <laughs> ค่ายฉันตั้งอยู่ที่ซอยนานาโอเคใครอยากไปเจอฉันก็เจอที่ซอยนานาได้
ใช่ฉันมาจากเอ่อพัทยา ช่วงนี้
โอเคได้ แล้วก็นั่นแหละค่ะก็เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวมีอะไรก็ถ้าแว็บมาทำได้ก็จะมาแว็บมาทำแต่ว่าที่ทำแน่ๆแล้วให้สัญญาเลยคือโซโล่ลิซ่า
ได้ก็ประมาณนี้ทุกคน
อยากทำสดเหมือนกันเนอะอยากไลฟ์เหมือนกันนะแบบหมายถึงว่าตอนที่เขาปล่อยสดๆอะ
เออ เราจะรู้ก่อนล่วงหน้าที่แบบตั้งตัวได้ใช่ปะ
รู้รู้เดี๋ยวฉันให้แม่น้ำหนึ่งให้แม่น้ำหนึ่งบอกจุดธูปบอกว่าลิซ่าจะปล่อยมาตอนกี่โมงเนี่ยเอาเลขแม่น้ำหนึ่งอะไปไปนั่น ไปดูว่าจะปล่อยกี่โมงแม่น้ำหนึ่งเชื่อเราได้
อ๋อ ส่งเลขมาหน่อยได้ปะจะไปซื้อหวยอ่ะ
เออเออ
ช่วงนี้แบบ
หวยแม่หนึ่งอย่าซื้อค่ะซื้อได้ที่ไหนหวยแม่หนึ่งอ่ะตื่นมาเนี่ย
รายได้
อันทุกเจ้าอุ้ยไม่ใช่ลอตเตอรี่อันทุกแผงเลยเพราะเราไป
อุ๊ย ลอตเตอรี่เขาจะใช้ศัพท์อันได้ยังไงเธอ
ไม่ได้ไม่ได้ฉันหมายถึงเป็นใบอ่ะเป็นใบมันหาไม่ได้เลย
อ๋ออ๋อใบละเท่าไหร่นะแปดสิบบาทใช่ไหมไม่มีขายเกินราคาเนาะ
เออ แล้วแต่ถ้ากลับเลขบนล่างอะไรก็ก็แล้วแต่กันไป
เขาไม่กลับกันไหมมึงลอตเตอรี่อะ <laughs>
อ่าคุณผู้ชมไปแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า
น่ารัก
น่ารัก